สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เปรียบเทียบอธิบายหอยบ้านนะครับ หอยบ้าน นี่ ก้นแหลม แต่แผลเขาจะเปลือกจะหนานะครับ เปลือกจะหนามากแล้วก็ขรุขระขรุขระ อย่างนี้จะโต ยากมากโตช้ามากนะครับ หอยบ้านๆนะครับ เปลือกจะหนา น้ำหนักก็จะเยอะครับแต่หอยรัตนะนะครับ ตัวใหญ่กว่า จุดเด่นของรัตนะดูฝานะฮะฝาเขาจะมี เป็นชั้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 นเนาะ แล้วก็ ความมน ความนูนนะครับเนี่ยนะครับ พอมันใหญ่ขึ้นมาร่องมันจะหายนะฮะแรกจะมีร่องอยู่นิดนึงร่องสันหลังเนาะพอใหญ่ถึงไซส์นี้ปุ๊บร่องก็จะหายแล้วนะครับ แต่ดูที่ฝานะครับแล้วเปลือกจะบางครับ แทบจะมองทะลุเลย เปลือกจะบางนะครับ มองเห็นนิ้วเลยนะใสเลยครับ เปลือกบางโตไวนะครับ นี่ตรงเล็บผมจิกอยู่เนี่ยมันจะมีร่องอย่างนี้อยู่นะครับ แต่พอใหญ่มามันจะหายนะครับ พอใหญ่มาจะหายร่องจะหาย นี่คือหอยขมรัตนะก้นแหลมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น หอยพื้นบ้านนะครับ ซึ่งตูด แหลมเหมือนกันแต่ผิวเขาจะขรุขระแล้วก็แก่มากนะครับ นานกว่าจะโตนะครับ อันนี้รสชาติจะขม แต่หอยรัตนะจะไม่ขมนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นนะครับผมขอบคุณครับ